สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีใส่ของใส่อาวุธเนาะแล้วก็ การดู combo นะครับของขุนพลว่าเล่นขุนแบบไหนจัดขุนยังไงนะครับ ก็ มาดูกันนะครับ อันนี้ขออนุญาตแนะนำขุนทีมเลยกันนะฮะ การดูว่าใส่อาวุธยังไงก็ เลือกตัวเลย เช่นเตียวหุยนะฮะ มาดูที่ตรงนี้ครับคำว่า กองทัพ ครับมันจะมี skill ขุนรองเขียนไว้เขียนว่ากล้าหาญ กล้าหาญเนี่ยคือสีแดงก็คือสายกายภาพ หรือเราจะดูคำว่า skill ได้นะฮะสร้าง damage กายภาพ นะก็คือใส่พวกอาวุธนะอย่างเช่น พวกสายกายคือพวกดาบ อันนี้ผมแนะนำเป็นอาวุธของ ทีมแล้วกันนะฮะ มันจะแรงกว่านะครับ คือมีดตัดผีนะครับมันจะ ป้องกันและโจมตี ได้แรงกว่านะฮะ ต่อมาดูอีกอันนึงนะครับ ก็ จะเป็นปัญญา ปัญญาคือสายเวท ถ้ายืนหน้านะฮะก็แนะนำให้ใช้พวก กระบี่นะฮะหรือ อาวุธที่มีป้องกันกาย เช่นอันนี้ผมเลือก พัดไหมทองนะฮะ มันจะปัญญา แรงนะฮะคือ 96 เลยนะฮะอันนี้คือบวก2แล้วก็ ป้องกันกายเนี่ย ก็ 72 นะฮะก็ ลองดูเปอร์เซ็นต์ป้องกันเอาดิ มันก็จะคูณไปเลย มันก็จะแรง ทั้งแรงทั้งอึดนะฮะ อันนี้นะครับ 3 ตัวหน้าถ้าเป็นหุ่นทีมผาแดงผมแนะนำให้เล่น เจียวก้าน เตียวหุย แล้วก็ไต้เกี้ยวนะฮะ มันจะมีหลบหลีกเมื่อเราอัพถึง 4 ดาวนะฮะคือหลบหลีก หมอทับยืนหน้า เวลาฝ่ายตรงข้ามตีเรามาเนี่ย ถ้ามันตีไม่โดนเรา มันก็ไม่เพิ่มโทสะทำให้เรายืนนานขึ้นไม่โดน skill มัน อย่างจูโร่งเนี่ย ทำไมผมไม่เล่นเถาทู เถาทูเนี่ย มันก็ดีนะ มัน ทำให้เพื่อนสูงค่าทั้งทีม แต่ จูโร่งค่า 5 ดาวเนี่ย ตีเมืองว่างๆเนี่ย 5,000 นะครับ ตีทีเดียว 5,000 4,000 5,000 เลย แล้วก็เมื่ออัพ 5 ดาวเนี่ย ลด damage กลก็คือเราเจอขงเบ้งฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ไม่ต้องกลัว หลังไงก็ไม่หายนะฮะ โลซกเนี่ย ถ้าเราไม่มีจิต ส้มเนี่ยก็ไม่ต้องไปอะไรมันมากหรอกอัพแค่1ดาวพอเอาโทสะ damage กลไม่จำเป็นมันแค่ฮิวให้เพื่อนเราใช้ตัว เตี้ยวเนี่ยยืนหน้าแทน มันจะแก้ขัดได้อย่างดีเลย มีทั้งหลบหลีก ฮะ ลด damage อีก ทั้งกายทั้งเวท เพิ่มโทสะอีก อันนี้ผมอัพแค่4พอนะครับเอาไป อัพขุนอื่น ขุนรองก็ ไม่ต้องคิดแล้วมากใส่ไปนะฮะ มันก็บวกให้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปดูให้ซับซ้อนให้งงนะฮะ เดี๋ยวเราใส่ไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าใจมันเอง อาวุธแนะนำขุนรองอ่ะถ้าเราพร้อมแล้วก็ ใส่ขุนรองอาวุธม่วงหรือส้มขึ้นไปเลยนะครับมันจะ ทั้งแกร่งทั้งอึด อันนี้ผมก็ใส่ให้ฟ้าพอยังไม่ขาย เดี๋ยวทีมจะไม่มี damage นะฮะก็คือผมเล่น3ทีม อันนี้นะฮะถ้ามีมีดตัดผีก็นำให้มาใส่นะฮะตัวหลักของเราอันนี้ผมแค่ เอามาใส่ไว้ให้มีทีมเวลาตีป้ายตีอะไรได้มีพอตีหน่อย นะ อย่างเช่นนี้ทีมหลักผมเลยก็ ในอย่างเห็นก็อาวุธส้ม ทั้งรองทั้งหลัก นะฮะ อย่างเช่นขุนส้มเนี่ย พอกดกองทัพปุ๊บมันไม่มีขึ้นบอกใช่ไหมไม่เป็นไรนะฮะเรามาดู skill มันเขียนว่าอะไรแล้วใส่อันนั้นแหละอาวุธอะ ก็ถ้ามันใส่เขียนว่าสร้าง damage กลยุทธ์ก็ใส่พวกพัดนะฮะถ้าเรายืนหน้าก็ใส่กระบี่ยืนหลังใส่ พัดนะฮะ อย่างเช่น อุยนะฮะตัวรับ damage อย่างดีเลยถ้าใครชอบเล่นสายจกกกนะฮะ ก็ผมใส่กระบี่ก็ได้ แต่ว่ากระบี่เนี่ย มันเขียนว่าปัญญา48ป้องกัน72นะฮะป้องกันคือทั้งกายทั้ง damage นะฮะแต่ถ้า เรายืนหน้าเนี่ยอย่างผมมีของเหลือก็ เอาพัดใส่ดีกว่ามันป้องกันกายเน้นๆมากกว่า damage ไม่ต้องกลัวเพราะว่า skill มันเนี่ย มีทั้งหลบหลีกทั้งนำทหารทั้งลด damage อยู่แล้วนะฮะ และใส่ไม้ผมใส่ไปไม้หลบหลีกเพิ่มอีกนะฮะมันยิ่ง หลบหลีกไปอีกนะฮะก็อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนอยู่ เตียงหุยนะฮะรู้ทัน ก็อาจจะเอา ด่วนตัวไหนไม่มีหลบหลีกเตียงหุยนะฮะเราก็สลับเลยกันไหนก็มาละ ก็แนะนำอาวุธค่าใส่นะฮะ ใส่ขุนทีม ขุนตีมนะครับพอดีขุนตีมเนี่ย ใส่ไปเลย นะเอาของอาวุธที่ว่าเราได้มาของ อาวุธตีมเนี่ยเช่นอันนี้เหมาะกับสายพวก เราเน้นโจมตีไปเลยอย่างผมถ้าทีมผมอ่ะผมไม่ค่อยป้องกันหรอก ป้องกันมันก็ยืดเยื้อช้า damage ไม่มี ถ้าเรามี damage ฝ่ายตรงข้ามก็หายไว อย่างถ้าผมเน้นจริงก็แทบไม่มีอ่ะไอ้พวก หอกกันในพวกเนี้ยแทบไม่ใส่เลย ถ้าไม่จำเป็น ก็อย่างประเภททหารก็ผมแนะนำถ้าตีเมืองว่างๆเนี่ย ลดตีเมืองนะฮะ มันจะ ได้ลด damage กำแพงเมือง 60% เลยแล้วก็ damage ต่อกำแพงเมืองอ่ะ 100% เลย แต่นะฮะ ตัวนี้กำแหน่งผมก็เลือกเป็นใบแพรนะครับเพราะว่ามัน มองข้ามป้องกันแล้วก็กลยุทธ์ 100% นะฮะ ก็แรงเหมือนกันนะฮะแล้วแต่คนชอบ อย่างจูโร่งเนี่ยมันไม่มีกายตัวอยู่แล้ว นะก็ ธนูยาวนะฮะหรือจะเป็นม้าขาวก็ได้ จูโร่งเนี่ยเตรียมแพงเมืองก็ 2,000 3,000 บวกนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นรถตีเมืองตลอด นะ ก็การใส่อาวุธก็ประมาณนี้นะครับก็ขุนรองเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องทำอีกนะฮะก็อาวุธจะต้องซ่อมทุกตัว จะยืนได้นานๆนะฮะไม่จำเป็น ต้องว่าจะเป็นต้อง อาวุธขุนรองต้อง น้อยกว่าขุนหลักไม่ต้องเทียบเท่ากันได้เลยนะฮะยิ่งแกร่ง ใส่เท่าที่มีเล่นตามสิ่งที่เรามีนะฮะก็ ดัดแปลงไปนะครับไม่จำเป็น ส่วนการดู combo นะฮะก็ ผมเน้น เปิดนี้ให้ดูกัน อย่างอันนี้ก็ ถ้าจะเอาแบบโหดๆจริงๆอ่ะผมเอาซู มาออกนะ เราเป็นจูโร่ง ถ้าอันเนี้ยพอสู้ผาแดงได้อยู่นะผมเคยลองอยู่ เมื่อเบ้งได้ออก skill เนี่ยหายนะครับหรือจูโร่งเนี่ย ยิงทีหลังหักนะฮะ4 ดาว5 ดาวนี่ไม่ต้องห่วงเลยหลังหาย ถ้าได้ออก skill นะแต่ แค่นี้พอ มันก็จะขึ้นเลยไหม เนี่ย combo เปิดใช้ combo นะฮะ มุมขวาเนี่ยมันจะเขียนบอกแล้วว่า ยังไงไงไงแบบนี้นะ หรือการจัดขุนนะครับก็ คลิกตัวที่เราเล่นหลักนะครับเช่นทีมเบ้ง นะฮะนอกจากมันเอาบอก skill แล้วนะครับ ก็ลงมาข้างล่างเนี่ย มันจะมีบอกเลย skill combo นะฮะก็ มีถ้าคู่เล่าปีเนี่ยโจมตีคู่ 10% นะฮะหรือ มีหงเบ้งบางทองสุมาเนี่ย ถ้าสามตัวนี้อยู่ในสนามพร้อมกันก็ โจมตีกลยุทธ์นะฮะ 25% เลยนะครับ ถือว่าเยอะนะ แล้วถ้ามีหงเว่ยอิงอีกนะฮะก็ damage เพิ่มอีก 30% ง่ายๆคือถ้ามีครบเนี่ย หายนะ ไม่ต้องไปว่าต้องอยากเล่นตัวนู้นตัวนี้ไม่ต้องเราดู combo เอาว่าเราจะเล่นไง อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็แนะนำเลยทีมมาใต้นะฮะมาใต้เนี่ย มันจะมีนะฮะ skill อยู่นะฮะอ่านดูข้างล่าง เมื่อมาใต้เนี่ยออกพร้อม เงียมหันเนี่ยมันจะหลบหลีก 20% เลยนะครับ ก็ ยืนหน้าได้คู่กันได้นะครับขุนม่วงนะฮะก็มีทีมแนะนำว่า มาใต้นะครับ แล้วตัวนี้นะฮะ เงียมหันนะครับ ก็อาวุธก็อย่างที่บอกเราดูก็กดกองทัพได้เลยนะมันจะขึ้นบอกกล้าหาญคือสายกาย นะส่วนตัวนึงนะครับ บางคนอาจจะงงนะครับพอดูจอหอ อย่างเช่นตัว อุยกวนนะฮะ กดคำว่า skill เนี่ยมันเขียนว่า สร้าง damage นะครับประมาณกำลังทหารที่เป้าหมายสูญเสียไป แล้วนะฮะ ต่อฝ่ายศัตรูแถวหลัง 80% นะฮะก็คือ ใครอยู่หน้ามันอ่ะมันตีใครอ่ะ ไอคนนั้นมันเสียเลือดเท่าไหร่อ่ะเมื่อมันได้ออก damage เนี่ย แถวหลังทั้งแถวเนี่ย เลือดจะหายไป 80% ของที่ตัวหน้าโดนนะฮะ อันนี้ยืนหน้าได้เนื่องจากว่ามี นะครับลด damage นะครับแล้วอย่างหนึ่งประเภทเนี่ย ใส่สายลับก็จริงนะค่าก็ได้นะฮะแต่ว่าดูตรงนี้ ไม่ใช่สายเวทนะครับมันคือสายกายนะครับดูตรงนี้คำว่ากล้าหาญ นะฮะ ก็ ชื่อมันไม่บอกนะว่าสายไหนนะมันไม่มีเขียนบอกเลยว่า สร้าง damage กาย damage กลไม่เขียนบอกแต่เรามาดูตรงนี้กองทัพ นะถ้าเป็นขุนฟ้านะครับขุนม่วงกดตรงนี้ได้เลย เนี่ยเราใส่ไปเลยนะฮะ กาย เหมือน เดียวหัวนะฮะจอหอเนี่ย เหมือนกัน ไม่ใช่สายเวทนะครับบางคนนี่ใส่เวท ถามว่าใส่ได้ไหมใส่กระบี่ได้แต่ว่าใส่ ทวนเนี่ยมันจะยืนได้นานกว่าเยอะนะ มันเขียนว่าเนี่ย ทำให้ศัตรูทั้งหมดไม่สามารถฟื้นฟูกำลังทหารได้และสับสนนะฮะ อันนี้เหมาะกับพวกชอบเจอทีมฮิวเนี่ย เจอทีมแบบว่า ฮิว4ตัวเราลงจั่วไพ่เนี่ย เจอพวกสายว่า ฮิว4ลงไปเลยเลือดเต็มเลือดเต็มตลอดทำอะไรไม่ได้โอ้คิดผิดนะครับ มันมีตัวแก้ทางอยู่นะฮะอย่างเช่นเทพสายฟ้าเนี่ย ฟ้าผ่าทีบัฟหายหมดนะครับ อย่างอีเหลงเนี่ย โกงได้ใจ แล้วก็ทำให้สะสมทุกรอบนะครับได้รับ damage 30% เช่นเลือด100ก็หายไป30โดน3รอบก็หายแล้ว นะฮะ ตามปริมาณทหารปัจจุบันนะครับ ก็คือเลือดยิ่งเยอะนะฮะ ยิ่งลดเยอะยิ่งเลือดหายเยอะนะครับ อย่าง ตัวนี้ก็อย่างเรารู้มันคือสาย damage นะครับก็ ปัญญานะครับเราก็ใส่เลย อันนี้คือเขียนเลยว่าสร้าง damage เนี่ยมันก็มีบอกนะครับ damage กลยุทธ์นะฮะก็คือใส่พัดไปเลยเน้นๆไปเลย ประเภทเนี่ย ก็ เลือกตามวางแผนไปเลยนะครับมองข้ามรู้ทัน แล้วแต่ชอบนะครับ มาดูอีกตัวนึงเทล X นะฮะ ตัวนี้สายปัญญานะครับ เห็นมาใส่เกาะนี้ไม่ใช่สายกายภาพนะ ดูดีๆนะฮะ มันเขียนในสร้าง damage กลต่อฝ่ายศัตรูแถวหลังนะครับ130แต่ฟื้นฟูโทสะนะฮะเป้าหมายคือให้เป้าหมายเนี่ยมีโทสะ และทำให้ขุนฝ่ายตนฝ่ายเราเนี่ยที่สอดคล้องอ่ะ เช่นมันสร้าง damage แถวหลังนะฮะ แถวหลังเราก็จะได้ เลือดเพิ่มนะฮะแล้วก็ได้โทสะเพิ่ม ก็คือแฟร์ๆสองฝ่ายแต่ฝ่ายนู้นเลือดจะไม่เพิ่มนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับส่วน combo เนี่ยถ้าเป็นนายกนะฮะ นายกเล่นเนี่ยผมแนะนำเลย นะเป็นขุน ฟ้าพอนะครับไม่ต้องมาเอ้ยส้มมันแรงกว่าปะวะ แรงไปแค่นั้นครับแต่ว่าคุณไม่มีจิตอัพทำอะไรไม่ได้ ทีมแนะนำก็ บีตักนะฮะ แล้วก็บีฮองนะฮะ อันนี้ บีตักยืนหน้า ไอ้บีตักยืนหลังนะครับผมแนะนำยืนหลังดีกว่า บางคนอาจจะแนะนำยืนหน้านะแต่ว่าผมอ่าน skill แล้วยืนหลังดีกว่า ไอ้ส่วนตัวเนี้ยยืนหน้านะครับเพราะว่ามีหลบหลีก แล้วก็เตียวเอ็กเนี่ย ยืนหน้านะฮะ ก็จะมีบีตัก บีฮอง เตียวเอ็กนะฮะ แล้วก็ ไอตัวธนูนะฮะ นึกชื่อ หายไปไหนวะ เอาไปทำผลลองมาละ ไอ้เนี่ย จางหนีนะฮะ อันนี้ combo กับเตียวเอ็กเมื่อลงคู่กันก็ จะได้นะฮะดาม critical เนี่ยเพิ่มขึ้น เนี่ย จางหนี กับเตียวเอ็กเนี่ยโจมตีกายเพิ่มเนี่ย 10% เลยนะฮะ ส่วนประเภททหารอ่ะให้เลือกเกาะหวาย เลือกเกาะหวายไปนะฮะ มันจะลด damage กายได้เยอะเลย พวกยืนหน้าเนี่ยแนะนำเอาพวกเกาะหวายยืนหน้าที่มันมีประเภททหารนะ
แต่บางคนในคณะบริหารบอกว่าฉันไม่ใช่คนเติม
แล้วก็มาเลี้ยงมาเจ็กนะฮะ
ฉันควร
สองตัวเนี้ย
พวกเขามาก
ออก damage ทีแถวหลังแถวหน้าหายนะฮะ แต่ว่ามันจะออกช้าไม่ค่อย ทันใจเท่าไหร่
ความจริงคือฉันไม่ใช่
เนี่ยสร้าง damage ต่อฝ่ายศัตรูแถวหลัง 210% เลยนะครับ
ที่เราอยากได้ยิน แต่ความจริงคือภาพที่ถูกมัด
ก็คือออกรอบเดียวไม่ต้องห่วงเลย หลังหัก
ความไปรอด
มีทั้ง damage นะฮะ ลด damage กายยืนหน้าก็ยังได้เลย แล้วก็โจมตีกล แล้วก็เมื่อออกคู่กันเนี่ยมา combo มาเลี้ยงมาเจ็กเนี่ย สร้าง damage กลอีก 20
ทำเป็นเรื่องจริง
ก็อันนี้สร้าง damage กลไปแล้วนะฮะ 210 บวกไปอีกครับ ก็เป็น 230 เลย
ทุกคนในห้องนี้
หักบอกเลยว่าหัก
ทางที่จะลง
ส่วนอันนี้ตีแถวหน้าแนวนอน
วิจารณ์
อาจจะสุ่มนะฮะ
โดยไม่ต้องกลัวที่จะได้รับผลกระทบ
ก็ประมาณนี้ครับ การใส่อาวุธ การดูว่าใส่ยังไงก็ประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำประมาณนี้ ส่วน combo ก็ แล้วแต่คนชอบไม่มีอะไรตายตัวนะฮะ เอาตัวนู้นตัวนี้มาแทนได้ ไม่ต้องไปฟังหน้าโลกเยอะนะฮะว่า เฮ้ยต้องมีนู่นนะ ต้องมีตัวนี้ ต้องมีก่อนนะถึงเล่นได้ไม่จำเป็นครับ ผมบอกเลย เราเล่นตามที่เรามีนะครับ แล้วแต่เราชอบเลย